ที่ผมรูว่าฮานบอือันนี้บาทเนี่ยนี่สบายดีทุกคนสบายดีตอนมืด มื่อนี้ละน้อยพาทุกคนไปการคริดอีทัวดเอ้ยฝนตกม,มนนื่อเบ็ดเลยนะมนนไม่ใช่น่า,าจะได้แล้วพอได้มื่อนี้นีติมันคือมื่อนั้นบอกไปมื่อนี้กะเบาขาวอ้าวอ้าวไปเยอเพื่อวนะเบาขาวแล้วกับเบาลิงแล้วกับเบาทำน้อยทุกคนเดยหลาน,นสบายดีเบาลิงสบายดีทุกคนโ<ห>อย้ยทาง<ห>ค้อมือถามว่าเลยกว่าไปใต้อื้องกันทุกคนฝนตกแล้ว ถ้าฝนตกตอนึกหับลูกอีเชืไปกานไปพฝนมึงงถ้าฝนตกได้นะก็คือชิตกยู่ฟ้ามาเริ่มฝรังตึงือตึงหือยู่ไหนมืดมืดถาจะโลอกไปทักพูดเลยทุกคนเขาไปทังหาเฮาละไต่เข็ดโม่เค็ดหน้าสิงตาเข็หน้าทุกคน ไปเด้ไปเด้ไปเด้ไปได้ไปเด้คิดหน้าคิดหน้าเห็นหลายยูคิดหน้าเต่มันลักไปเลยจะไปเชิงดงกินนะแมปหนึ่งไหวจะได้เห็นในสิงตามลุกมานนี่ หงมันอ่ะกิ่นเโลนะี่นขอรววหลายทุกคนมึงไม่เขาขอมันกิ่นกิโลเนาะตัวเลขแหกหมานทุกคนเอาดีกันไปน้าแล้วทุกันนี้นะมาตำหลังอ้าวฮะทุกเล้วทกเร็วทกเร็วเขียวเกียว่องโตบอแมกิน่บังดุนี่เสื้อฮะได้ื้อเย็นฮะ ไม่หมดตายเหงลอดไปพุ้งเบาข่าวนี่ยู้พุ่งปะโอดพุ้งงี้ได้ตัวละอ่ำโอ้ฟ้ามานก็เต็งแล้วใช่ติงฮางได้ตัวเดียวหนึ่งมาริงดิอ่ามาริงก็ได้ตัวหนึ่งเฮ็ดอันนั้นทุกคนเฮ็ดข้าวแป้งเฮ็ดไข่ที่ทำเป็นเกมจุโคกอ่ะดิเฮ็ดเน่าอยู่เนี่ยเฮ็ดหน้าหมองตัวนั้นกันเลยนะพุ้งคู่เฮ็ดตาบดีตัวนี้นะฮะเขาเคยเอาอยู่ยืน่นะเฮ็ดเนี่ย

มาถ่ายว้าวเห็ดน้นามงเห็ดเห็ดไข่เห็ดในปืนนั่นแหละสีมันน่ะกระน้ำอ่างไดหามึ่งด้วยง่างนะเฮ้ยมีบ่ปีต่เก้านะมีไดการอึงอยู่นี่นะได้ไดอึงลงมันเต่ป่าฝนตกแห้งอรีจะได้ได้การไม่ใช่ผมไม่นออึงนะลูก น้ำอ่างลายอยู่นงชืโดเรียเฟอกบล็อกบล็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 อกมามิดวยน้อยเนาะอืมนี่น่น่เอาเอาเอาเออาาเอาท่านบอกอาาเอาคุบเยนนไปครับ Uh. Ê. à ơi, phao áo ơi. Ừ. thì mong muốn. Hiện mong muốn được muốn... cái sự của rồi. hả? À? Ừ. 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 một Mong <laughs> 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 có thỏ ơi. <laughs> <Bán bông. cười> อันนี้หวานเนี่ยนี่น,ททน่ากวาดที่สุดโล่สามทางนะบันนี้มืดเดินเลย,ย,ายทางไปหายไปหน้าตัวนี้โอ,อยกระม้าเพื่อน,นะตะกคนบ่มาดบันนี้นะเบื้องเบา,าวเยี่ยมคลองตะกคนก้น โอ้ปอบข่าวเพิ่งอมมานแท้นะฮะได้งได้ปอบขาวนะทุกคนได้คิด่องพอมข้ใตีห้าเพอขอีามทุกคนทั้งเหน่อยท้งงานกระปูแดงกรแดงอันนี้บอบดิงบอกอันนี้บอบขาวน้อยโอ้ปอขาวน้อยกำหมันจีโน่สะสมตับอบิงโอ้ได้กระปุ๊แดงพ้อมพอิง้กระปแดงพอมได้เคิดจึกตูวอันนี้ข้อละนึองทุกคนสะสมวอ้ยเยี่ยมก็เลยแล้วมาบ่มอ่านสิ หนึงๆเนี่ยมับอดีหันมือกอดละทุกคนเลยมือขึ้นบอดีมาได้มาขึ้นละน้อยไปไปหาอ้ำน้ำบัดนี้มาทำน้อยกับบอมานกบมาทำน้อยริ่งกับบอมานข่าวด้กับเด็กกินง่ายสแกนมาบ้านนี้บัดนี้ละน้อยเกสิไปหาอ้ำน้ำโน้นนะทุกคน รับคลิปนี้กะพระท่านได้จบได้พบกับมันอื่นตัดภาพมาตอนนี้กะเป็นตอนเสาแล้วเนาะทุกคนหลังจากห้ากินข้าวแล้วน้อยกะสีห้าไปสูนไปือปูกบันต้นแต่ตอดกินข้าวเฮ็ดกินมือเสานี้น้อยบย้ถ่ทยไปทุกคนปูกบันต้นนํากันสบายดีอีกทีหนึ่งเด้อทุกคนสบายดีตอนเ้าเสาเาแห่งหกโมงน้ำโมยังควันขนันโออยู่ทุกคนเลยบรรยากาศยามเสาๆสาสูงและดูเลง กประมาณนี้นหะทุกคนกัใกล้สิหองฤดูฝนดละควันขนุนอยู่น้ำโม่นะอยู่ในก้องจะโบเห็นคักทุกคนถ้าโดยตาเป้าจะเป็นชีฟ้ามรณะเท่านั้นนะไฮแอนด์เฮาปุมาอานเต็มโมว่าน,นี่กันฮนะทุกคนฝาตรงหน้าฮะนี่ เมรละน้อยเฮามากนเฮามากระโพละน้อยดิเ้ยฮันปีนเขคตรดอัดสาวเลนะเป็นเขตกิเข้าเขียเบาขาวได้และการขึนนี้กับปมาณจำละนอยหมานเขดตัวเดีวเมร,รน้อยเข้ามาตัดลำก้นคนเลเขามากระโพละน้อยเน่พื่อโ้่อยกับบาลิิง เกี้ยนั้นนะ่ะเฮาปุตัวแรงวาดนี้ทุกคนเ้ยประค้ำก้นมาปูอันนี้ไปน,นี่ปูตะพีขึ้น ปูจะแบบบได้เสแบบนี้ทุกคนเสแบบนี้กาได้คือกันเดี๋ยวาระนอยจะเสแบบนี้เชบนอนชเชบเสียง ดอกกอนเคนพี่น้องงามมาันนะแบบเห่าบริษับในคนเสียหายในจงไวโกสกสันกุ้งยนกุ้งเคนจงไว้เพิ่มโอเมยพยิพันจังบริไดไปหาย,ยุตานวิเทวบ้านห้ากันมิ่งทำไมเนะี่ยที่ ก,นะจจจจกินละเจาจอดจาดดงทุกเนแดดมาแล้วลืมเดดแล้วทุกคนเลยกินหุ้นเนลยแปดโมงแล้วแต่ก็บเรดกล้าไปเลยพอเฮ็ดเจ้านีเฮ็ดเวินสาดอัน6กโมงเดดก็ะเด็ด,ดน้ำมาจะป้อซ้ำนี้นะ8ปดโมงนะแข่งีบ่บจะได้เด้ทุกคนเลยมัน้อน บาลดิ้งยังไปเอามันเมื่มัดแหละบาลดิงไปซุกเอาแม่น้อยเกิดไม่เจอผู้ ฮอนทุกคนญาตะปุกอะเมื่อร่ำเลยสีมาเอกี้รลำมันเป็นเมย์หน่อยกลเมย์หน่อยนี่ยสีออกไปซอยดอกก็เจ้าทุกคนว่างานสุดท้ายแล้วเมื่อวานสื่อนี้นะพัดย่างอยุอยู่ปุ๊บอยู่บ้านโคกผู้ทุกคนเอลย หอดแล้วพี่โดหอดแล้วเด็ดามาแล้วแบบเหมือนแ้บมหนถือหัวห้างอะไรหรือมงเออเมื่อไหร,ปปราทีะเขาจะกล้าเลือดมาเข้ามาเข้ามา đình bỏ ừ, đỉ là cho con. cô con chắc đi bô đi đó, <laughs> ไโบนตัดล้ทุกคนเลยบบน้านน้ำมันไก่ก่องมันไงนนมาตัด์ที่นี่อีกข้อว่ามันเจาะถึงตร่นี่ แล้ทุกคนฟ้าดังนะฮือๆไม่ละวาดน,นี้ก็คือชิตกแต่บโตกเมื่อน,นี้ก็จังหวาฟังเบิง่ง ิ่งกับคู่คู่มันจะเถิงตนนี้กระทิงแล้วทุกคนเอ้ยตนเหาตัดก็ได้หลายเติบเสียออกไปกินข้าวก่อนตอนแรกเพราะละเฮาเฮามาจากปุ๊ ยกินข้าวแล้วทุกคนเอ้ยผลกากินตกแล้วเอามาเหินกากินข,ข้าวทุกคนบริสุทเฮ็ดไปกินนะสาวเฮ็ดไปทานนะกินกับแก่งน้งไมันกินข,ข้าวน้ำปั่นเด้อทุกคนจับแก่งน้ไมัเชื่อเคลดแล้วก็เดียวเคลืทุกคนอันนี้่ยปนมาคือ กป็นรอยสเก็ตสเก็ตน้อยกินข้าวคนเดียวทุกคนพอร้อยกินก่อนละ แสบแสบทุกคนอาหารมันบาง ยาลมกลินข้าวแล้วแล้วหน่อยก็สิห้าไปปูมั่นอีทุกคนเออตัวแรกปูอีตัวแรกจะว่าแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ซ้ำนี้ขอบใจมือทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับชมเป็นกำใจละหน่อยเด้อเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า